คอนเสิร์ตเนี่ย เป็นอะไรที่แบบทรหดมากที่สุดแล้ว ด้วยแบบระยะเวลาด้วยแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง แต่พอแบบวันนี้ได้มาเห็น หน้าทุกๆคนก็รู้สึกแบบ ทุกนาทีที่ใช้ไปมันคุ้มค่าแล้วกับที่แบบว่าไม่ได้นอนตอน4 ทุ่มเหมือนปกติที่เคยนอน ก็ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่มาเจอกันในที่นี้แล้วก็หวังว่าวันนี้จะสร้างความทรงจำดีๆให้กับทุกๆคนเหมือนที่ทุกคนสร้างความทรงจำดีๆให้กับพวกเราด้วยนะคะ รักนะ
เก่งมาก มาก เนี่ยร้องไห้สวยเก่งมากเลย สมแล้วที่ฝึกมา
เจ้ ที่ค้างไว้
อ่ะต่อต่อต่อ
Continue continue จริงดิถึงเวลาแล้ว ไม่คือ นั่นไง ไม่คือเรียกว่าอะไรอ่ะที่บอกว่าอย่างที่พันบอกเลยว่ามันคืออะไรที่เราทุ่มเทเนาะเราทุ่มเทกับมันมากๆค่ะแล้วก็ตั้งใจกับมันมากๆแล้ว ตอนที่ มีเรื่องออมป่วยใช่ไหมมันก็เลยเหมือนแบบเหมือน มันเป็นขวัญกำลังใจของทีมนิดนึงอะออมอะนึกออกปะเวลาแบบว่า ทำงานเหนื่อยๆหรืออะไรเงี้ยออมมันจะอยู่ดีก็ทำอะไรสักอย่างขึ้นมา แล้วบรรยากาศมันดีขึ้น <laughs> แล้วเหมือนตอนที่ซ้อมแล้วมันไม่มีออมมันแบบว่า มัน sensitive แหละอาจจะเพราะว่าคราวที่แล้วตอนคอนเสิร์ตครั้งก่อน ก็เป็นออมที่ไม่ได้ขึ้นอะไรเงี้ยเหมือน รอบนี้มันก็เลยเหมือนเป็นความก่อนหน้านี้ค่ะก่อนหน้านี้มันเลยเป็นความกลัวว่าเฮ้ย ออมจะไม่ได้ขึ้นอีกหรอมันไม่น่ามั้งมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นหรอกมั้งอะไรเงี้ยค่ะมันแค่นึกถึง ความรู้สึกตอนนั้นขึ้นมาเฉยๆแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ตาออม4EVE ก็ถอสายน้ำเกลือ <laughs> ไม่สุดท้ายเขาก็แบบดูแลตัวเองแล้วเขาก็ เอาตัวเองออกมาอยู่ที่ Impact Arena ได้ตาออม 4EVE เก่งมาก
เอ้า แป๊บนึงนะมึงพูดแล้วทำไมกูร้อง
เฮ้ยแต่ตอนนั้นห่วงจริงมันแบบว่า นี่คนนี้ทุกคนนะ เรามีรูปเซลฟี่
มีเป็นคลิปเลย
ร้องไห้ เพราะว่าตาออมบอกว่าเออกูเครียดกูร้องไห้แล้วโจก็นั่งร้องไห้แล้วก็เลยเซลฟี่ให้ออมดูมึงขึ้นมึงร้องไห้ เฮ้ยแต่รักกันไง
คือตอนนั้นมันแบบมันไม่ใช่แค่ว่ากลัวตัวเองจะแบบ พลาดโอกาสครั้งที่สองแต่ว่ามันแบบ
เรื่องทีมแหละ
มันเป็นห่วงเพื่อนอะมันแบบว่า ถ้าสมมติว่าตอนนั้นมันหายไม่ทันแล้วแบบ blocking หายไปหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนจะทำยังไงหกคนแบบจะทำยังไงทั้งคนอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เครียดมากๆอะไรเงี้ยก็ ขอบคุณเพื่อนละกันที่แบบตอนนั้นเชื่อใจว่าแบบเออเราจะกลับมาเราจะหายอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณที่แบบ ให้กำลังใจมาโดยตลอด
แต่หนูประทับใจมากเลยนะ ประทับใจพี่ๆอ่ะ
เฮ้ย ไม่เอาอะ คือ
นี่ต้องมองหน้า อะไร
คือเราอ่ะ หนูรู้ว่าทุกคนเหนื่อยมาก แต่วันนี้กับเมื่อวานอ่ะ หนูประทับใจมากที่ทุกคนทำงานจนสำเร็จ ไม่ว่ามันจะยากขนาดไหน แล้วเราอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเหมือนเราทำงาน กันเป็นทีมใหญ่ๆขนาดเรายังมีเวลานอนน้อยขนาดเนี้ย แล้วพี่ทีมงานคนอื่นอ่ะที่เขาแบบ ต้องคอยแก้โชว์คิดโชว์ คอยทำเวที ทำอะไรหลายๆอย่างที่เราอ่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าหนู มันเป็นอะไรที่ น่าประทับใจมากแล้วก็ อยากขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณพี่4EVE ขอบคุณทีมงานทุกคน ที่ทุ่มเทกับพวกเรามาขนาดนี้นะคะ ก็วันนี้น่าจะเป็น คอนเสิร์ตที่หนูจดจำได้จริงๆ ขอบคุณมากค่ะ
ใคร โอ้ยังนะมีใครจะสารภาพบาปอีกไหมอ่ะ
มีใครเหลือ
บอยมา
โอ้น้อย น้อยออก ไปเลย มันต้องมาถึงสักวันแหละเพื่อนมันต้องได้พูดแหละ
คอนนี้เหรอ คอนนี้ครบรสมาก ช่วงซ้อม วันรันวันจริงมีหลายอารมณ์มากที่เกิดขึ้น ขอบคุณอันดับแรกขอบคุณ4EVE
คือด้วยความที่มันเหนื่อยเนาะเราทำงานด้วยกันมาแบบ ช่วงคอนนี้น่าจะพูดกันเยอะที่สุดแล้วอะตั้งแต่ที่ผ่านมาเหมือนแบบ เราต้องคุยกันแทบจะทุกเรื่อง เลยรวมถึง ชีวิตตัวเองด้วยป่วยไอไม่สบายตื่นกี่โมงนอนตื่นสายนอนกี่โมงไม่ไหวอะไรยังไงคือมันแทบจะแบบ89 ชั่วโมงต่อวันอยู่ด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่ผ่านมาด้วยกันโดยที่ รับฟังกันมากขนาดนี้แล้วก็เข้มแข็งมาด้วยกันจนถึงทุกวันนี้เพราะว่า คือขอบคุณที่จับมือกันแล้วก็ได้มาเห็น หมื่นคนตรงหน้าแบบนี้ มันคุ้มค่ามาก กับที่เหนื่อยไปหรือว่ากับที่ เสียแรงหรือชกต่อยกันเรื่อง blocking ไป มันคุ้มค่ามากจริง ก็ ขอบคุณเพื่อนๆในทีมทุกคนที่ อดทนและรับฟังกันขอบคุณคุณครู ขอบคุณ พี่ๆ costume ขอบคุณพี่ๆทางนักดนตรีขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับฟังเสียงเล็กๆน้อยๆของพวกหนู ที่ บางทีอาจจะแบบเป็นเรื่องจุกจิก ที่แบบหนูอยากให้มันเกิดขึ้นในโชว์ของหนูอะไร ขอบคุณพี่ๆที่รับฟังและทำให้โชว์ของพวกหนูมัน ออกมาเป็น ตามที่ฝัน แบบ 100% ค่ะแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณฟอร์อายทุกคนมากๆเมื่อเช้าแบบ เรานอนน้อยแล้วเราก็ตื่นมาพบกับแบบ
จริง
ชาวเอกที่
เฮ้ยฉันว่าฉันมาเช้าแล้วนะทำไมแถวยาวจังวะ เฮ้ยของหมดแล้วยังไม่ได้เข้าเลย เจอแบบเจอคนตอนเช้าแล้วตื่นเลยอะ
จริงไม่แต่ว่ามันเป็นกำลังใจจริงๆ
ใช่
บ้า เขินกล้องไหนขอดูหน้าหน่อยสิ ยังไม่เห็นหน้า และนี่นะคะคือชลากร ประธานค่ายของเราเองสวัสดีค่ะ
ขอบคุณฟ้าด้วยนะคะ
ใส่เสื้อคู่ลูกสาว
ใช่นี่คือบุคคลที่สุดหล่อ ทำให้มีพวกเราในวันนี้นะคะไม่ว่าจะ
ประธานตัวจริงนะคะฉันคือประธานบริษัท
มีหลากหลายอารมณ์ค่ะกับคนนี้
ขอบคุณที่
ใช่
ที่อยู่ตรงนี้เพื่อพวกเรานะคะทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับพวกเราแล้วก็ เป็นเหมือนรางวัล ชิ้นใหญ่ๆที่ อยากวางไว้กลางบ้านว่าเฮ้ย เรามีฟอร์อายนะเว้ย ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะคะ ในคอนเสิร์ตนี้ขอบคุณที่สละเวลามาอยู่กับพวกเรา
ไปอีกสองคนเอาให้เสร็จ
ชนะพูด ชนะพูด
ชนะพูดได้
ไปแพ้พูดชนะพูดหนึ่งสอง
ไปไปหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ค่ะทุกคนก็ อยากขอบคุณทุกๆคนมากๆเลย ที่มาในวันนี้นะคะ จะ อยากพยายามจำหน้าทุกคนให้ได้นะคะแต่ว่ามันเยอะมาก ค่ะแล้วก็ นั่นแหละ ขอบคุณที่มาค่ะ
พ่อยูบินมาด้วยนี่
เขาดู ค่ะทุกคน เพื่อน 4EVE 4EVE นะคะบัตรหลุมเบียดไหมคะนิดนึงไม่เป็นไร บนดอยด้วยนะคะขอบคุณพ่อแม่นะคะขอบคุณเพื่อนแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็เดินทางกันมาไกลนะคะวันนี้ก็แล้วก็ช่วงนี้อากาศก็ไม่ดีด้วย อยากให้ take care ตัวเองเนาะ ค่ะ ขอบคุณที่มามากๆนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะหนูพูดไม่เก่งค่ะ นั่นแหละค่ะ
รัก4EVE ไหม ไม่เอาพูดใหม่
ไม่ใช่ยินไม่ได้ป่ะ
พี่โอใหม่ไม่ได้
ทิชชู่อยู่นี่ทิชชู่อยู่นี่หันหน้ามาแล้ว
ไอมีทิชชู่
ก็มีส่วนตัวว่ะ
ไปไหน
อ้าวหมดหันมาแล้ว มาแล้ว
มาก่อน มาก่อน
หันมาซะด้วยอยู่นี่
เราเตรียมกันแล้ว รู้ไหมช่างแต่งหน้าบอกว่าห้ามร้องไห้ ฉันไม่อยากร้องไห้เพราะว่าฉันไม่สวยเวลาฉันร้องไห้
แปลว่ารัก
สวย
พูดว่ารักเราจะไม่เซาซีเลย
ฮะ
พูดว่ารัก4EVE แล้วจะไม่เซาซีเลย
คำนี้มันยากมากนะ
พูดคำเดียวเลย
ปล่อยฉันนะ
เร็ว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  ขอคำ
ยากอ่ะทุกคน
รัก4EVE อ่ะ
มันยากมากพี่
มันยากมากพี่ตั้งหลายพยางค์รัก รักรักคำเดียว
ปีปลาสองคำ
รัก
ปี
เร็ว
มันยากอ่ะ
พูดได้ของแก้ม
ไม่ได้นะ
ยังไม่พูดได้ของแก้มรักใกล้ด้วยนะตอนนี้
ต้องเก็บแก้มหนูไว้ คือตอนนี้กูหายใจไม่ออก
เอาไปว่ารักใช่ไหมพยักหน้าก็ได้อ่ะ โอเค อ่ะแค่นั้นแหละคนสุดท้ายค่ะ
เอาจริงปะแล้วหนูพูดไม่เก่งด้วย เอ้า อะไร ไม่มีอะไร ครับ สวัสดีครับ เอาจริงปะตอนที่อยู่ด้านหลัง
มองอะไรไป
แป๊บนึงอะไร ไม่มีอะไร ตอนที่อยู่ด้านหลังแล้วก็ตอนที่อยู่ด้านหลังใช่ไหมที่เราเตรียม standby กัน
อ่าฉันอยู่ข้างๆเธอฉันรู้
ก็คือ ฮ่า
ฝ้ายร้องไห้ตั้งแต่ stand ยังไม่ขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน
ไม่คือเราลืมตาขึ้นมาแล้วมันแบบ สีชมพูเต็มไปหมดเลยอะ คือแบบเราไม่คิดว่าคนจะมาดูเราเยอะขนาดนี้อะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นใช่คือแบบว่าพอเตรียม standby ใช่ป่ะเราก็ก้มหน้าดูเบลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็เงยหน้าขึ้นมาก็เจอกับแบบ แท่งสีชมพูเต็มคอเลยอะแล้วเราก็ไม่คิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งมันจะมีแบบ คนมาดูเราเยอะขนาดนี้คนมาดูแบบ มา support เราขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบก่อนหน้านั้นอะพวกเราเครียดกันมากทุกคนแบบโคตรเครียดอะเอาจริง ว่าแบบ มันจะรอดไหมอะไรอ่ะ
อ่ะต่อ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 
เป็นแบบ ความกดดันมากๆว่าแบบไหนจะเทคนิคไหนจะท่าที่เปลี่ยนใหม่ไหนจะแบบ โชว์เดี่ยวที่ต้องโชว์อะไรอย่างเงี้ยมันโคตรเครียดเลยเว้ยทุกคนแบบคอนเนี้ย แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบ เรา handle กันหนักมากๆเพราะมันแบบใหญ่มาก <laughs> รู้แล้วว่าพี่ร้องไห้กลับบ้านไปร้องไห้ คือทุกคนเครียดกันจริงไหมพี่แล้วแบบที่พี่ออมแบบ ป่วย <laughs> แล้วก็แบบเครียดร้องไห้อยู่โรงพยาบาลอะตอนนั้นทุกคนแบบโคตรเศร้าอะแบบเฮ้ยอยากให้พี่ออมขึ้นอิมแพคอะเพราะแบบ พี่ออมไม่เคยได้อิมแพคกับเราเลยอะ หนูไม่อยากร้องไห้แล้วอะ เอาไปค่ะก็ขอบคุณดีกว่าขอบคุณดีกว่าก็ขอบคุณหมออายทุกคนที่ support พวกเรา4EVE นะคะที่แบบว่าเป็นบ้านใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยว่าแบบทะลุหมื่นแล้วในฮอนี้อ่ะขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆในมอที่มาดูเพื่อนๆที่เชียงใหม่ที่มาดูแล้วก็เอเลี่ยนขอบคุณนะคะที่มาดูแล้วก็ขอบคุณครอบครัวที่บินมาจากเชียงใหม่ค่ะ ก็ เย่ สวัสดีจ้า ค่ะ
เย้
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ support พวกเราจริงๆค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ครบทั้ง7แล้วนะ